ขอเชิญพุทธศาสนิกชนทุกท่าน ร่วมโครงการบวชพระเข้าพรรษา เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา ร่วมกันสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา เนื่องในโอกาสฉลองพุทธชยันตีครบรอบ 2,600 ปี แห่งการตรัสรู้ธรรมของพระพุทธเจ้า และถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในวันที่ 20 กรกฎาคม 2556 ผู้มีความประสงค์จะอุปสมบทสามารถแสดงความจำนงตั้งแต่บัดนี้ จนถึง 15 กรกฎาคม 2556 ณ วัดชลประทาน บ้านวังรู ตำบลสักหลง อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ ผู้มีจิตศรัทธาร่วมเป็นเจ้าภาพอุปสมบทพระ ติดต่อสอบถามได้ที่วัดชลประทาน หมายเลขโทรศัพท์ 087 635 9891 081 785 8610 และ 089 267 2398
อำนาจใดๆ ก็ตาม ย่อมถึงความพินาศ ถ้า